กันอีกครั้งหนึ่งเอายกสองจ้าแดงดาวรุ่งน้ำเงินจรัญเพชร 18,000 ยกสอง ถือว่าเป็นเอกหญิงก็ว่าได้ ดูการออกอาวุธของทั้งคู่ ดาวรุ่งจรัญเพชร
เอาละครับเริ่มออกอาวุธกันรุนแรงขึ้นแล้วครับยก2แล้วครับ กำหนดไว้5ยกนะครับคู่นี้ เพื่อให้ใส่กันเต็มๆตามรูปแบบฉบับของมวยไทยเต็มสูตรนะครับ เมื่อคืนนี้หลายคนคงดูวันลุมพินีนะครับโอ้ ได้ 350,000 ได้ 700,000 โอ้ บอสชาตรีแจก แม่รวมแล้วก็ล้านกว่าๆครับเมื่อคืน เอามาดูโอ้
ยกสองยกสองเอกหญิง ผู้พิธีการ ดาวรุ่งบุญยนต์ฟาร์มแดงจรัญเพชรสิทธิ์ป๋าอ้วนน้ำเงิน
โอ้โหดูครับ จรัญเพชรก็ เตะต่อยช่างหนัก ดาวรุ่งนี่เข่าหอกอ้าวใครกินใครเดี๋ยวก็รู้ ผ่านไป2พบกันที่
เต็มเลยล่ะค่ะกันยายน
1-2พบกันที่นาเรืองครับโคกกล่องนะครับ ผู้ช่วยสนองรำหลวง
ยกสามยกสาม
วันที่9เสียต้น15เสียบีทูยิม16อาจารย์สุดใจครับ โอ้ดูอย่างต่อเนื่องเลยครับ เอาต้นแข้งมาครับดาวรุ่งครับ
ฝ่ายละ9,000ฝ่ายละ9,000เป็นการ
เอาละครับจรัญเพชร โต้เข่า ดาวรุ่งตี ทวีชัยแย่งออกไป จรัญเพชรเปิดเกมชนหาเรื่อง ขยับ ต่อยอัดลำตัว ขณะที่ดาวรุ่งแทงเสียบครับ
โอ้ย โอ้ยกำลังยกตก วันนี้พี่น้องของเราแน่นขนาดเลย
ดาวรุ่งโคเทียมเกวียนดาวรุ่งปุญยนฟาร์มครับจรัญเพชรขยับขยับ
ยกที่สามดาวรุ่งแดงจรัญเพชรน้ำเงิน เอกหญิง มา
เดินเข้าไปเตะเดินถีบ แข้งขวามาดาวรุ่งเข่ายัดซ้าย ยัดอีกทีหนึ่ง
ยกสามแล้วยกสามแล้ว
โอ้ครับดาวรุ่งแข้งขวาไป
โอ้ยหนัก
ตีเข่าขวาอีกทีหนึ่งยัดซ้าย
หนัก
แกอาวุธ ลูกหากินของแกนี่เข่าอย่างเดียวเลยครับดาวรุ่ง ขณะที่จรัญเพชรเนี่ยมีแข้งขวาต่อยขวา
ยกที่สามพักก่อนยกสามมากันและยกสี่จ้า ดูชม
จรัญเพชรยังใช้สไตล์เดิมคือเดินต่อย
ก่อนดูเอกชายแล้วดูเอกหญิงก่อน
เดินเตะเดินเตะเข้าไปเจอเข่าของดาวรุ่ง
ดู ใครจะหนักกว่ากัน ดู เอาให้ชัดๆ
ดาวรุ่งโคเทียมเกวียน ถีบต่อยขวา
ถือว่าลูกหลานเจ้าถิ่นละค่ะแดง
จรัญเพชรก็สู้เหนียวครับวันนี้
โอ้ยโอ้ยบทขยี้บทขยี้
ดาวรุ่งอย่ายุบอย่าท้อนะดาวรุ่งอย่าหมดก็แล้วกัน
เอา
โอ้
โอ้ยกสี่ยกสี่
จรัญเพชรก็เริ่มทำได้เหมือนกันครับขยับต่อครับ
เร็วเร็วเร็ว
โดนถีบ เอาละครับ
ก่อนดูเอกชายแล้วดูเอกหญิงก่อน
จรัญเพชรลุยแหลกแล้ว
ยกสี่แล้ว
ดาวรุ่งยัดซ้าย
ต้องเดินต้องบี้แล้วตอนนี้ เวลาที่เหลือต้องบดขยี้
ขยับมาต่อครับจรัญเพชร
ดาวรุ่งแดงจรัญเพชรน้ำเงิน
ถ้าเดินช้าก็โดนถีบนะครับ ต้องกินให้เร็วครับจรัญเพชร
ต้องทำเร็วต้องทำเร็ว
แข้งซ้ายมา
ทำเร็ว
ต่อยขวาเตะขวามาโอ้โห
พยายาม
มาเป็นชุดครับดาวรุ่งเข่า
โอ้ย
ซ้าย
โอ้ย
โอ้ ศอกโอ้ หล่นเลยเพชร โดนนับแล้วครับทวีชัย นับแปดครับ
เอาตามต่อครับตามต่อครับหัวใจสู้อยู่แล้วหัวใจสู้อยู่แล้ว
ถีบ เข่า ยัดซ้าย โอ
สี่ยกใหญ่ๆผ่านไป้ จรัญเพชรน้ำเงิน ดาวรุ่งแดงจรัญเพชรน้ำเงินยกสุดท้าย
เอาละครับ เอาละครับยกนี้ จรัญเพชรต้องเดิน
ตามต้อง
ให้เร็ว
ตามต่อเลย
ดูครับ จรัญเพชรต้อง
ไม่มีอะไรจะเสียแล้วเดิน
มีหมัดมีศอกมาบวกแล้วครับจรัญเพชร
เดิน เดิน ต้องสู้เท่านั้น
หาจุดเปลี่ยนไม่เจอครับจรัญเพชร เพราะว่าโดนไปหนึ่งนับแล้วครับ
ต้องเดินต้องเดิน มีปาฏิหาริย์ มีช็อตเด็ดไหม
นี่
ใจสู้ต้องพยายาม
กำไรเงินสอบริสุทธิ์จรัญเพชรสิทธิ์ป่าอ้วนเดิน
คนเดียวกัน
แข้งซ้ายขวาเลยครับ ดาวรุ่งตอนนี้ก็หันไปชกเชิงรับครับ หมุนออกซ้ายขวานะครับ
ดาวรุ่งโพเทียมเกวียนหรือว่านี้ดาวรุ่งบุญยนต์ฟาร์ม
จรัญเพชรก็เดินช้าลงครับ
จบค่ะ
เอาละครับ สงครามสงบ
แจกใจให้กัน
จบการต่อสู้ครับ
รอผลนะรอผลนะ
เป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม
รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยน้ำใจนักกีฬาให้กัน
ใบสุดท้าย ทวีวุฒิคำตอบสุดท้ายครับ ดาวรุ่งบุญยนต์ฟา
หรือว่าดาวรุ่งโพเทียมเกวียน
ร์ม เป็นกำลังใจให้กับกตินันนะครับ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต1พรรคเพื่อไทย ตัวแทนท่านมาทำหน้าที่เปิดนะฮะ
ยกที่สองยกที่สองค่ะมาดูมาชมมา เวที ยก การศึกษา
ขวาเข้ามา ดาวรุ่งวันนี้ เอา แล้วเปิดเกมแล้ว ยกสองนะครับ ต่อยกัน5 ยกครับ เอาละครับดาวรุ่ง เอาละครับดาวรุ่ง ขวาเข้าไป เอาละพยายามจะขวามาสู้เข่านะครับ มีไปก่อนทีนึง พยายามขวามาครับ ขวาต่อย ติดขวา ทีบมา ดูครับระยะยาวๆแล้วใครจะ ออกซิเจนจะเหลือเยอะกว่าครับ แต่ที่เมาแล้วหมดรู้ตัวเขานะครับ ดาวรุ่งตั้งรับเงาน้อยเดิน สู้เข่าครับวันนี้เงาน้อยโอ้
ยกสามยกสามเงาน้อยแดงดาวรุ่งน้ำเงินมาดูมาชมมาตามกันต่อเลย แดงอยู่ที่ศรีสะเกษน้ำเงินมวยราชบุรี
เงาน้อยดาวรุ่ง เงาน้อยดาวรุ่งเอา คนละที เงาน้อยเดินแล้ว น้องต้องลุยอยู่แล้วครับมวยนี้
โอ้ย
ถีบ
หนัก หนักมากอาวุธ โอ้ ยกสามยกสาม
เอาละครับศิลปะกับพละกำลังนะครับคู่นี้ โอ้ยศิลปะอยู่แล้ว พละกำลังอยู่ที่ เงาน้อย
ยกที่สามเอาน้อยหนีแดงดาวรุ่ง
ซุปเปอร์มอสมาวางไว้ 2,000 นะครับตอนนี้ ทางด้านของพี่โอผู้ใหญ่เตี้ยเก็บ ยก 4ครับ
ยก สุดท้ายค่ะ มังกรมวยไทยหนีแดงน้ำ
เอาละครับ ทีบเข้าไป
ยกที่5ยกสุดท้าย ทำได้ทำเลยทำด้วยใจทำด้วยน้ำหนัก ผลการศึกษา โอ้ เก่งจริงๆ โอ้ น้อยดาวรุ่ง ยกที่5ยกสุดท้ายเข้าสู่ยกที่5ยกสุดท้าย โอ้ ใส่กันยันหยดสุดท้ายเลย เสียเลือดเลือดมาก ดีทั้งคู่
เอาละครับ
รอผลอย่างเป็นทางการค่ะ
รุ่นน้องคารวะรุ่นพี่ครับ
ค่ะ
นี่คือสิ่งสวยงามของมวยไทยครับ
แดงก็เงาน้อยอลงกรณ์มวยไทยน้ำเงินก็ดาวรุ่งนะคะ
จากการที่พลอาจารย์สุรศักดิ์ตีเด็ดสายธโนครับ
ไปที่
คำตอบสุดท้าย
ดาวรุ่งสิทธิ์ฟ้าอิน